ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง ทำไมต้องฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนนั้นมีประโยชน์ดังนี้ครับ 1. สร้างภูมิคุ้มกัน 2. ช่วยป้องกันโรค 3. ลดการป่วยที่รุนแรง 4. ลดอัตราการเสียชีวิต 5. ลดการแพร่ระบาดของโรค ข้อเสียของการไม่ฉีดวัคซีนคือ อาจเกิดความรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ หลังฉีดวัคซีนอาจมีอาการปวดบวมบริเวณที่ฉีด หรือมีไข้ 1-2 วัน อาการเหล่านี้สามารถพบได้และหายเองได้ภายใน 1-3 วัน ขอเชิญชวนผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้ารับวัคซีนตามกำหนด ได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐใกล้บ้าน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด